โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เกมซูโม่นะครับผม ฮึบ
อ๋อ
ผมตัวสีขาวนะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินคุณจุ้ยนะครับ แขกรับเชิญ โอ้โห
ล่วง ล้มเลยครับผมเอาเอาเอาหัวจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทรมาน ทรมาน ด่านนี้มันทรมาน อย่าล่วง อย่าล่วง อย่า อย่า
อย่า
อย่าเอื้อจุ้ยไปแล้ว
เออเขียวลงมาแล้วครับผม
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 เออ
กูดิ้นอยู่เลย
ลงมาแล้วครับ
เฮ้ย มันมาเล่นกูแล้ว อายนะคืบคานมาแล้ว เอื้อ เอื้อ นี่เตะ อื้อ
เออคู่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยล่วงแล้ว เอื้อ
เอื้อเอื้อเอื้อ
ผมลงไปหาคุณแล้วครับ เอื้อเอื้อ
ไม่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 เอื้อเอื้อแม่งลงมาแล้วครับผมโอ้ยโอ้ย
ไอ้นั่น ไอ้นั่นหายไปไหน แต่
ไอ้เขียวตายห่าไปแล้วครับผม
เฮ้ย งั้นก็เหลือไอ้นี่นะครับ ต้องปิดบัญชีครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ ฮึบ
อยู่ไม่ได้อีกแล้วเหรอ
เอื้อ เตะขามัน อื้อ
กองนะกองกองกองเป็นชิ้นเลยครับผม
ฮึบ
เหมือนก้อนเนื้อนะฮะ
นี่
เฮ้ยเชี่ย
<laughs> ฝางกูอะ
โอ้โหมันสีเนียนมากเลยนะดูเนี่ย
ลองหนครับ ฮึบ โอ้โอ้โอ้เซเซโอ้ชนบวก ไม่ต้องลุก อื้อ อื้อ เอื้อ ล้มเอง โอ้ย กูจะลุก ไอ เอื้อ นี่เป็นไงล่ะ ดักหน้า เอื้อ ล้ม อะไรวะ อะไรวะ
เออเลยครับผมเกมที่อะไรไม่รู้โอ้
โอ้ย เอาจับขากูไหมเนี่ย ขนลุกเลยเนี่ย เอา
โทษโทษโทษ
ผลักกูไหมวะ
โทษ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 
อย่างนี้ไม่ได้ครับ อย่างนี้มันต้องล้างแค้น
เออโอ้ยหัวโขก
มึงทำได้เจ็บแสบ ไอ้สีน้ำตาล น้ำตาลหรือสีอะไรวะ อื้อ เป็นไงล่ะ เจอหมัดเสยคางของแก้วหงวายูนเข้าไปครับ
ขึ้นมาเถอะ
เอ้า นั่งเฉยเลย ทำไม่ตายครับ
เอื้อ
ย่อ ปัก <laughs> ไม่ ไม่ถึง เออสกัดขา
เอื้อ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 
ลุก โอ้ย แม่งผลัก
เออ
นี่เหรอ <laughs> เอาหัวมง เฮดหมัดครับ
เฮดบัตนะเฮดบัต
โอ้เฮ้ย ตบ เฮ้ยเฮ้ย ตบ ตบ เฮ้ย มันไปแล้ว มันไปแล้ว
เอ
โอ้ยอย่าสกัดขา
ตายซะเถอะมึง
ลายต่อไปก็มึงครับ เย่อ
อะไรมึง
<laughs> เป็นไงล่ะ สู้กูไม่ได้หรอก เฮ้ยมึงอย่า อย่านอนกอดกูดิขนลุก โอ้ยไอ้จุ้ยแม่งสกัดขา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงมึงได้รู้ใครใหญ่ สีขาวต้องชนะครับสีของความยุติธรรมนะเท่านั้น เอ้ยเซเซเซสีขาว เออเออเออเซไปเซมา
โอ้ย จะตายห่าไหมครับเนี่ยทุกคนนี้
แม่งเดินยังไม่ไหวเลยให้ลบกันอีกโอ้ มึงเอาไงวะ เอ้ยแหลกแหลกเอื้อเอื้อเอื้อ เอ้ยเอื้อ อย่าอย่าอย่าผลักกูอย่าอย่าเอื้อ
เอาไว้นอน
โอ้โหแม่งลุกก่อนอะไรวะ
ขึ้นมาแล้วครับผม
ต้องเจอ ต้องเจอกูครับ ฮึบโย <coughs> เป็นไง มันเป็นแผนนะครับ
แผนเชื่ออะไรครับ
เขาต้องรู้จักการวางแผนนะครับ จิ้ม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 ตบแผะตบแผะ ไงล่ะ เอาไงวะเอาไงวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเอออย่าอย่าเออ คำจุน ลุกด้วย อุณาพุ่ง โอ้ยเจ็บ เจ็บนี้ต้องจำครับ ฮึบ
เลยมึง
นี่เป็นไงล่ะหลบได้
เลยมึง
ยืนมุมนี้ไม่ค่อยเหมาะโอ้โห มิน
ไปกอง เพื่อแย่แล้ว
นี่เหรอตบแผะตบแผะ
โอ้ย
อะไรวะ โอ้เปลี่ยนด่านเถอะไม่ไหวแล้ว มา
มันยังไม่ได้ <laughs> ปาไม่ถูก
<laughs> ถูกแล้วมันไม่แตก อย่าคิดลึกนะ ไม่แตก คิดลึกไม่ดีนะครับ เฮ้ยด่านอะไรวะเนี่ย กูกล้ามเนื้อสั่นเอ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้
โตได้
<laughs> กูล่วงไปแล้ว
วิธีการลงกูครับผม
เอาพัง
บันไดพังครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูอยู่
โอ้ยหมดเลยครับผม
โอ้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 ยกว่ากูจุติได้ อย่าสกัดขาดิ
เอาเอายังไม่ได้หาอะไรเลย ตายหาแล้วกู
นี่
เอาค้างไอ้ที่ดูมันค้าง
โอ้โห แม่งดิ้นดิ้นจัดเลยเนี่ย โอ้โอ้ย ออกมาได้แล้วครับเอาเตะ เตะ เดินไปเตะราวบันได
หัวกันแค่เราเดินดูมันเดินดูมันเดินดูมันเดิน
โอ้โอ้ เอาใหม่ครับมึนแล้วครับ โหไม่รู้นี่บันไดกูโดดลงไปคนแรกเลย ฮึบ อือไปด้วยกัน
ไปได้ไกลครับเออ ไวกว่าเว้ย
มึง มึงอะไกลเลยอะ
เอาดูมันเดินดูมันเดิน เอาโอ้โหตีลังกา
โอ้โห ลุกครับลุกก่อนได้เปรียบครับ สีเขียวมึงทำได้เจ็บแสบ ฮึบ อือเอาเวแล้วกูอย่าอย่าหันไปทางนี้อย่าไม่ไม่จุยช่วยด้วยเอื้อลงไปแบบซูเปอร์แมนกลางมุงครับ
กูเล่นเชียร์อะไรเนี่ย
จุย จุยหายไอ้จุยหาย
อ่าอยู่กูด้วย
อย่าโดดลงไปนะเว้ย
เรื่องอะไรกูจะโดดกูกำลังหาตัวกูอยู่
อย่าเพิ่งตอมใจตายนะครับ
เอาที่น้ำตาลหายไหน
<laughs> กลมกลืน เอาหาย หายหมดเลย
อุ้ยจะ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 
ตัวละครหายนะครับบั๊กนะครับ ตึบตึบ เพื่อ เอา กลัวอีกแล้ว ต้องเปลี่ยนด่านเถอะตบเข้าไป เป็นไงล่ะ เฮ้ยอย่าเล่นหน่อยดิ จบได้แล้ว เดี๋ยวเดินเดินไปตรงกลางแบบไม่ไม่หล่นครับค่อยๆเดินไป ค่อยๆค่อยๆให้กูเดินก่อนมึงเดินมาเอาอีโอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย